สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับนิยายวายนะคะ วันนี้กลับมาเรื่องที่มีชื่อว่า สามีข้าจะตีท่านคืนสำหรับนิยายเซตนี้นะคะ จริงๆก็จะเป็นสองเล่มจบ แต่ว่าในวันนี้ค่ะจะมาพบเล่มหนึ่งกันก่อนนะคะ อันหยางเฟิงนอนหายใจรวยรินอยู่ในตำหนัก เขานอนซมด้วยฤทธิ์ของยาพิษที่นางสนมเอกอย่าง อันลี่เซียน นางสนมที่ก่อนเข้าวังเป็นถึงน้องร่วมสายเลือดกับเขา น้องต่างแม่ของเขาที่ซีหยางเทียนฮ่องเต้ของแผ่นดินฮ่องเต้ที่หยางเฟิ่งมอบหัวใจให้ แต่ชายคนนั้นกลับไม่เห็นแก่เขาเลยสักนิด ด้วยการรับแต่งลี่เซียนเข้ามา ในช่วงห้วงสุดท้ายของชีวิต หยางเฟิ่งพยายามเรียกหาผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามี เพราะเขาอาจจะอยู่ได้ไม่พ้นคืนนี้แล้ว แต่การเรียกหาของเขาก็ไม่เคยสำเร็จผล เพราะไม่ว่าเขาจะป่วยเป็นตายร้ายดีอย่างไร หยางเทียนก็ไม่เคยเข้ามาเยี่ยมเขาเลยสักครั้ง หยางเฟิ่งรู้ว่าส่วนหนึ่งที่หยางเทียนเย็นชากับเขาอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะเขาในอดีต สมัยที่เขายังเป็นน้องชายคนสนิทของหยางเทียน ในตอนนั้นแม้เขาจะรู้อยู่เต็มอกว่าน้องสาวร่วมสายเลือดของเขาคือที่หมายปองของหยางเทียน แถมหยางเทียนยังไม่ชอบการแต่งงานที่เต็มไปด้วยการเมือง แต่เขาแม้จะรู้อย่างนั้น เขากลับหักหลังหยางเทียนในช่วงที่ชายหนุ่มไปออกรบ ด้วยการวางแผนลับๆกับพ่อและแม่ จัดการให้ตัวเองได้แต่งเข้ามาเป็นชายาเอก ดังนั้นตลอด ห้า ปีที่ทั้งสองได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยา จึงไม่เคยมีเลยสักคืนที่หยางเทียนจะมาหาเขา ไม่มีการพูดจาดีๆในเวลาเจอหน้ากัน ไม่มีการดูแลเอาใจใส่ทั้งนั้น แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หยางเฟิงก็ได้พยายามไถ่โทษนั้นอย่างที่สุดแล้วไม่ใช่หรือ ไหนจะพยายามดูแลเรื่องของสนมระวังหลังอย่างดี โดยไม่ทำให้หยางเทียนต้องปวดหัว ไหนจะไม่เคยทำร้ายหลี่เซียนเลยสักครั้ง เพราะเขารู้ดีว่าหลี่เซียนคือคนที่หยางเทียนรักมาก แค่นี้เขายังไถ่โทษไม่เพียงพอใช่ไหม ทำไมแม้ในช่วงเวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา หยางเทียนถึงไม่ยอมมาหาเขาเลยสักครั้ง ดังนั้นในช่วงเวลาที่เขากำลังจะหมดลมหายใจด้วยความเจ็บปวด หยางเฟิ่งจึงได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ขอให้ตัวเองได้รอดสักครั้งเถอะ ถ้าได้รอดกลับมาในครั้งนี้ เขาสัญญาว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นคนทั้งสองให้จงได้ ไม่น่าเชื่อว่าคำขอของเขาจะเป็นผล แม้จะหมดลมหายใจไปแล้ว แต่หยางเฟิงก็สามารถฟื้นคืนมาจากพิษสลายวิญญาณ พิษที่ยากจะรักษาด้วยความช่วยเหลือจากชาวเผ่าที่หาตัวได้ยาก ดังนั้นเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา หยางเฟิงจึงไม่รอช้ารีบรุดหน้าไปพบหยางเทียนและหลี่เซียน บุคคลทั้งสองที่เขาชิงชังหน้ามากที่สุด การกลับมาครั้งนี้ของหยางเฟิงทำให้หลายคนต่างแปลกใจ สมัยก่อนหยางเฟิงมักยอมลงให้กับหลี่เซียนอยู่เสมอ แต่การกลับมาของเขาในตอนนี้หลายครั้งที่หยางเฟิงไม่ไว้หน้าหลี่เซียน และในบางทีเขาก็เอ่ยปากตำหนิหลี่เซียนอย่างตรงไปตรงมา และนอกจากเรื่องวังหลังแล้ว การปฏิบัติตัวของหยางเฟิงก็แตกต่างไปเช่นกัน เพราะการกลับมาในครั้งนี้หยางเฟิงได้ตัดสินใจที่จะตัดใจจากหยางเทียนแล้ว ดังนั้นจากที่เขาคอยมองหาในทุกคืน เพื่อรอคอยการพบกัน รอคอยให้อีกฝ่ายเข้ามาพูดคุย มาในตอนนี้นางในตำหนักของเขาต่างต้องตกตะลึง เมื่อหยางเฟิงไม่คิดจะรอสามีตนเองอย่างเช่นก่อน เขาใช้ชีวิตเพื่อตนเอง เริ่มจากการฝึกปรือร่างกายให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เต็มอิ่ม แต่การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปแทนที่หยางเฟิงจะได้เจอกับหยางเทียนน้อยลง น่าแปลกที่หลังๆมานี้เขากลับได้เจอกับหยางเทียนมากขึ้น ไม่ว่าจู่ๆหยางเทียนก็จะชวนให้ทุกคนไปนั่งจิบชาดูบุปผา หรือการที่ตามเขาไปยังบ้านเดิม ไปเยี่ยมพ่อแม่ด้วยกันกับเขา สงสัยอยู่ไม่นาน ในที่สุดหยางเฟิงก็เข้าใจการกระทำของหยางเทียน เพราะการที่หยางเทียนตามเขากลับไปในบ้านเดิมในครั้งนี้ นั่นก็เพราะหยางเทียนต้องการปรึกษาราชการกับพ่อของตน หยางเฟิงไม่แปลกใจกับการกระทำนี้เลยสักนิด เพราะเขาในสมัยก่อนก็ได้ใช้จุดนี้ จุดที่พ่อของเขาเป็นคนสอนหยางเทียนกับมือ ใช้จุดที่ตระกูลอันคือผู้ดันหลังให้หยางเทียนได้ขึ้นครองราชสมบัติ เขาใช้มันเป็นจุดในการต่อรองให้กับการแต่งงานของตนเอง ดังนั้นในตอนนี้ที่หยางเทียนมีปัญหาแน่นอนว่าจะต้องกลับมาปรึกษาพ่อของตน ดูเหมือนว่าปัญหาของหยางเทียนจะไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมีคนตั้งใจที่จะล้มล้างการครองราชย์ของหยางเทียน หยางเฟิงแม้จะไม่ได้รู้สึกนึกรัก แต่จะให้เขาเมินเฉยไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยก็ไม่ได้ เพราะตัวเขาเองโดนสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าจะต้องรักและซื่อสัตย์กับราชวงศ์ แถมเขายังคงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อไว้เมื่อห้าปีก่อน ก็เมื่อห้าปีก่อนเขาดันสัญญาไว้กับฮ่องเต้องค์ก่อนว่าเขาจะอยู่เคียงข้างหยางเทียนเพื่อดูแลราชการและราชวงศ์ ดังนั้นในภารกิจแรกที่หยางเทียนต้องการรู้ว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นที่ทางใต้ของประเทศกันแน่ หยางเฟิงจึงต้องยื่นมือเข้ามาช่วย หยางเฟิงช่วยรวบรวมข่าวสารที่ขุนนางคิดคดซ่อนไว้ รวบรวมมันเหล่านั้นให้กับหยางเทียน และนั่นก็ทำให้พวกเขาได้รับรู้ว่าทางใต้ที่ดูเหมือนสงบดี แท้จริงแล้วกำลังเกิดโรคระบาดอย่างหนัก และเหล่าขุนนางเหล่านั้นก็ตั้งใจจะปกปิด ไม่ว่าจะเป็นเพราะด้วยต้องการหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง หรือต้องการหาความดีความชอบและโยนความผิดให้กับฮ่องเต้ก็ตาม ดังนั้นทั้งสองคนจึงออกเดินทางไปดูแลประชาชนด้วยตนเอง การเดินทางไปทางใต้ในครั้งนี้ หยางเทียนตัดสินใจพาหยางเฟิ่งไปด้วย เพราะเขากลัวเหลือเกินว่าถ้าหยางเฟิ่งต้องออกว่าการราชการแทนเขาแล้ว จะไม่สามารถทนแรงกดดันจากพวกขุนนางที่ไม่ชอบหน้าเขาได้ การเดินทางในครั้งนี้ หยางเทียนไม่ได้ปล่อยให้มันสูญเปล่า เขาจึงตั้งใจสอนเรื่องการบ้านการเมืองให้กับหยางเฟิ่งด้วย เพื่อที่หยางเฟิ่งอาจจะได้ใช้ในวันข้างหน้า การไปในแดนใต้ในครั้งนี้ เนื่องจากสิ่งที่ขุนนางทำยังไม่ใหญ่โตมากจนเกินกว่าจะช่วยเหลือได้ ทำให้ทุกอย่างจึงผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หลังจากกลับมาจากทางแดนใต้ในครั้งนี้ หยางเทียนก็ตัดสินใจให้หยางเฟิ่งได้ใช้ความรู้ที่สอนช่วงเดินทาง เข้ามาช่วยว่าการในท้องพระโรงดูสักครั้ง การสนิทกันของทั้งสอง แน่นอนว่าคนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือลี่เซียน ดังนั้นเมื่อมีโอกาส เธอจึงแสดงตัวตนอย่างอาจหาญว่าเป็นที่รักของหยางเทียน โดยไม่สนเลยว่าตำแหน่งของหยางเฟิ่งสูงกว่าเธอมากแค่ไหน หยางเฟิ่งอาศัยช่วงที่เธอกำลังหน้ามืดตามัวด่าทอเขา ทำให้หยางเทียนเห็นว่าแท้จริงแล้วตัวตนของลี่เซียนนั้นโหดร้ายแค่ไหน และครั้งนี้ก็เป็นไปตามหวัง ในที่สุดหยางเทียนก็ได้เห็นความโหดร้ายของเธอ หยางเทียนสั่งลงโทษเธอด้วยโทษที่ไม่นับว่าเบาได้ แม้หยางเฟิ่งจะแปลกใจไม่น้อยที่ทำไมหยางเทียนถึงกล้าลงมือกับลี่เซียนหญิงสาวที่ตนเองรัก แต่พอนึกไปถึงคำกล่าวในนิยายปรัมปราโลกที่ว่าฮ่องเต้มักจะทรงไม่รักใครจริง หยางเฟิ่งก็เลิกสนใจและสะใจที่อย่างน้อยเขาก็ได้แก้แค้นลี่เซียนบ้าง หลังจากที่เขาโดนเธอทรมานมาสารพัด หยางเฟิ่งสบายใจกับการได้เอาคืน เลยไม่ได้ตามสืบ แล้วไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วหยางเทียนถึงขนาดเอ่ยตัดความสัมพันธ์กับ ลี่เซียนในช่วงเวลาที่ลี่เซียนมาขอความช่วยเหลือ ยิ่งหยางเฟิ่งได้อำนาจในมือมากเท่าไหร่ ลี่เซียนก็ยิ่งเครียดแค้นมากเท่านั้น เธอจึงเอ่ยปากอย่างเกรี้ยวกราดกับชายผู้หนึ่งที่มีอำนาจในวังหลวง ว่าเธอต้องการกำจัดคนทั้งสองให้หายไป เป้าหมายของเธอไม่ใช่แค่หยางเฟิ่งอีกต่อไปแล้ว การจัดงานรื่นเริงเพื่อต้อนรับคนต่างแดนจากทางเหนือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยภายใต้ความดูแลของหยางเฟิ่ง หลายคนต่างปลาบปลื้มใจรวมถึงหยางเฟิ่งด้วย แต่หยางเฟิ่งยิ้มแย้มได้ไม่เท่าไหร่ พอใกล้จะจบงาน หยางเฟิ่งก็ต้องทำการตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อหยางเทียนเอ่ยกับเขาว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าในการล่าสัตว์จะมีการลอบทำร้ายตนเองในวันนั้น และครั้งนี้เขาก็อยากให้หยางเฟิ่งตัดสินใจว่าอยากจะไปกับเขาไหม เพราะหยางเฟิ่งไม่จำเป็นที่ต้องไปกับเขาก็ได้ หยางเฟิ่งใช้เวลาคิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนตอบตกลงออกไปร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับหยางเทียน แล้วก็เป็นไปอย่างที่หยางเทียนสังหรณ์ใจ ในวันล่าสัตว์นั้น เมื่อพวกเขาทั้งหมดได้ออกเดินทางไม่นาน พวกเขาสองคนก็เจอเข้ากับเหล่านักฆ่าที่ไล่ต้อนพวกเขามา แต่ทั้งสองก็ใช้กำลังทั้งหมดเข้าต่อสู้ ทำให้สามารถลอดจากพวกเหล่านักฆ่าออกมาได้ หยางเทียนพาเขาเข้าไปหลบยังถ้ำหิน ที่พอเข้าไปด้านในก็รู้ได้เลยว่าเป็นถ้ำที่ใช้สำหรับหลบภัย ทั้งสองเมื่อสำรวจลอดถ้ำจนเสร็จก็ต่างมานั่งพัก และนั่นก็ทำให้หยางเฟิ่งได้เห็นว่าในการต่อสู้ในครั้งนี้ หยางเทียนได้รับบาด เจ็บโดนพิษเข้าไป หยางเฟิ่งจึงค่อนข้างร้อนใจเป็นอย่างมาก เป็นหยางเทียนเสียเองที่บอกให้เขาสงบใจ เพราะอีกไม่นานแม่ทัพใหญ่ที่เป็นพี่ชายของหยางเฟิ่งก็กำลังจะมาถึง ตกดึกหยางเทียนเพ้อเพราะพิษไข้ หยางเฟิ่งจึงเข้าดูแล ในช่วงหมดสตินี้เองที่หยางเทียนคิดย้อนกลับไปในสมัยก่อน สมัยที่เขาเสียใจเหลือเกิน ที่น้องสนิทอย่างหยางเฟิ่งหักหลังเขา เขาไม่รู้เลยว่าหยางเฟิ่งทำอะไรลงไปบ้าง เพื่อให้ได้มาอยู่กับเขา แม้ว่าในตอนนั้นเขาจะปฏิเสธความรู้สึกนั้นที่หยางเฟิ่งมีให้เขาไปแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดก็คือ เขาไม่สามารถกันให้คนดีๆอย่างหยางเฟิ่ง มาใช้ชีวิตในวังหลังที่แสนน่ากลัวได้ ในวันหนึ่ง มันก็เป็นอย่างที่หยางเทียนกังวลใจ เพราะว่าลี่เซียนผู้หญิงที่เขาเคยมีใจให้ กลับกลายเป็นคนลงมือกับพี่ชายร่วมสายเลือดตัวเองอย่างเลือดเย็น แม้จะรู้สึกรังเกียจลี่เซียนมากขนาดไหน แต่เขาก็ยังต้องหมั่นไปหาลี่เซียนที่ตำหนักอยู่ทุกคืน เพราะต้องการหาหลักฐาน ยิ่งไปบ่อยแค่ไหน ยิ่งใกล้ชิดเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเห็นความโหดร้ายของลี่เซียนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ลี่เซียนลงมือกับสนมที่ยศน้อยกว่า และนั่นก็ทำให้เขายิ่งเห็นความใจดีของหยางเฟิง เพราะว่าทุกครั้งจะเป็นหยางเฟิงที่ยื่นมือเข้าคอยช่วยเหลือเสมอ หลังจากที่หยางเฟิงได้รับพิษ ทั้งเขาและพี่ชายของหยางเฟิงก็รีบหาทางรักษาหยางเฟิงให้หาย และในที่ระหว่างนั้น เขาไม่ยอมแวะเวียนไปหาหยางเฟิงเลยสักครั้ง เพราะว่าเขากลัวว่าหยางเฟิงจะได้พบเขาและสมใจหมาย และจะปล่อยให้ตัวเองตายไป เขาต้องการให้หยางเฟิงฝืนตัวเองเพื่อรอเจอหน้าเขา และแล้วความพยายามของเขาที่ตามหาวิธีรักษาก็ประสบความสำเร็จในที่สุด เมื่อเขาได้รู้แล้วว่าหยางเฟิงมีทางรอด และทางรอดนั้นก็คือการแลกด้วยอายุขัยของเขาอีกครึ่งชีวิต หยางเทียนยอมตัดสินใจแลกครึ่งชีวิตของเขาให้กับหยางเฟิงในทันที โดยที่เขาไม่นึกเสียดายมันเลย หลุดออกจากความฝันกลับมาในถ้ำ ไม่กี่วันหลังจากนั้นถัดมา พี่ชายของหยางเฟิงก็เดินทางมาถึง หยางเฟิงดีใจเป็นอย่างมาก เขาและเหล่าทหารรีบพาหยางเทียนกลับไปรักษาที่วังหลวง ไม่ให้ใครเข้าเยี่ยม และหยางเฟิงก็ได้รับอนุมัติให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทน แม้ตอนเข้าไปว่าการ หยางเฟิงจะโดนเหล่าขุนนางลุมถึงการท้องพะโลง แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกหวาดกลัว เพราะว่าหยางเทียนได้ให้สัญญาไว้ว่าจะส่งคนมาช่วยเขา ดังนั้นหยางเฟิ่งจึงยืนหยัดจนกว่าคนเหล่านั้นจะมาถึง หยางเฟิ่งยิ้มมุมปากด้วยความพอใจ เพราะคนเหล่านั้นก็คือเหล่าคนที่เขาแค่เพียงเห็นก็รู้แล้วว่าสามารถพึ่งพาได้ เพราะนั่นก็คือพ่อและพี่ชายของเขาเอง อันนี้ก็จะจบเล่มหนึ่งของสามีข้าจะตีท่านคืนนะคะ เป็นเรื่องราวที่ลุ้นนิดๆในราชวัง ว่าจะสามารถหาตัวกบฏได้หรือไม่ ใครชอบเรื่องราวลุ้นๆฝากติดตามกันต่อในเล่มสองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย